พี่ๆน้าๆนะครับพอดีมีมือใหม่ถามเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าคลื่นทางเราควรจะเลือกวงกี่นิ้วนะครับกี่หลักดีอะไรยังไงดีนะครับอันนี้สำหรับคลื่นทางก่อนนะครับถ้าสำหรับตัวผมเลยนะครับถ้าคนที่ยังไม่มีข้อมูลว่าจะเล่นคลื่นทางกี่หลักดีนะครับผมจะแนะนำเป็นสิบห้าหลักหนึ่งชุดสิบหกหลักหนึ่งชุดนะครับแล้วก็ใส่ลังเก็บอันเดียวใส่ลังเก็บอันเดียวคือใส่รวมแบบนี้นะครับเป็นลังเก็บอันเดียวนะครับมันก็จะเป็นสามสิบเอ็ดหลักนะครับก็จะเป็นราคามาตรฐานนะครับผมอ่าหรือใครอยากเล่นยี่สิบเอ็ดก็ได้อยากเล่นยี่สิบห้าก็ได้อยากเล่นสามสิบเอ็ด สามสิบห้าก็ได้สำหรับคลื่นทางแต่สำหรับผมคือถ้าเล่นแบบประหยัดงบเลยนะครับก็แนะนำให้เล่นสิบห้าหลักกับสิบหกหลักเป็นสองชุดนะครับแล้วก็ใส่ลังเก็บรวมเป็นอันเดียวแบบนี้นะครับคลื่นทางนะครับถามเข้ามาเยอะว่าต้องเล่นวงประมาณกี่นิ้วนะครับคลื่นทางนะครับไม่ว่าจะซื้อจากค่ายไหนก็ช่างนะครับแนะนำนะครับอันนี้สำหรับส่วนตัวผมนะแต่ว่าคนอื่นผมไม่มั่นใจว่าเขาคิดแบบไหนส่วนตัวผมขอให้เป็นวงที่เล็กกว่าห้านิ้วนะครับถามว่าห้านิ้วมันใช้เป็นคลื่นทางได้ไหมนะครับงานคลื่นแต่ละค่ายมันไม่เหมือนกันนะครับบางค่ายเอ็นก็อ่อนบางค่ายเอ็นก็แข็งคือความสมดุลมันไม่ค่อยมีนะก็คือแนะนำให้เล่นวงที่ต่ำกว่าห้านิ้วดีกว่านะครับ สี่จุดห้า ก็ได้หรือสี่นิ้วเหมือนคลื่นชุดนี้เนี่ยลูกค้าสั่งสี่นิ้วเข้ามานะครับสี่นิ้วคือมันใช้ได้ยังไงนะครับใช้ได้กับอะไรบ้างนะครับคือไก่เข้าเป็นฝูงโอกาสที่มันจะโดนตัวเมียสูงกว่าวงที่เป็นห้านิ้วนะถ้าวงห้านิ้วนะไก่ตัวผู้นะมันโดนอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันจะโดนมันจะคมคมแค่ไหนแค่นั้นเองแต่ถ้าเป็นวงสี่นิ้วนี่คือหนึ่งตัวเมียก็โดนตัวผู้ก็โดนทำไมถึงว่าอย่างนั้นคือห่วงอ่ะมันจะวิ่งถึงขาไก่ได้เร็วเพราะว่าหนึ่งวงมันเล็กถ้าเรามีเอ็นดีๆเอ็นตั้งๆดีๆดีๆดีๆนะครับการวิ่งของห่วงมันจะถึงขาไก่เร็วนะครับทำให้ไก่ไม่ระแวงนะครับถ้าเป็นคลื่นทางนะครับผมไม่ค่อยจะแนะนำให้ใช้เป็นพวกเอ็นเบอร์เก้าสิบเบอร์ร้อยเบอร์ร้อยยี่อะไรประมาณนั้นไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าหนึ่งเอ็นมันแข็งนะครับไก่เป็นไก่ที่ค่อนข้างขี้ระแวงนะครับแนะนำให้ใช้เป็นเอ็นอย่างสูงก็แปดสิบหรือเจ็ดสิบแค่นี้ก็พอนะครับสำหรับวงสี่นิ้วหรือ สี่จุดห้า นะครับหรือใครอยากได้เอ็นเบอร์ร้อยเบอร์อะไรก็อันนั้นคือสั่งช่างเขาต่างหากได้เลยนะครับส่วนชุดนี้เป็นสามสิบเอ็ดหลักลูกค้าสั่งเข้ามาเป็นวงสี่นิ้วนะครับเอ็นเบอร์เจ็ดสิบคือใช้ได้ทั้งตัวเมียนะครับและตัวผู้นะครับวงสี่นิ้วใช้เป็นคลื่นตีได้ไหมได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าแนะนำให้ปักเป็นสลับฟันปลานะครับโอกาสการตีติดอะชัวร์กว่าแบบปักเป็นแถวเดียวนะครับฝากไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือโอกาสไก่ตัวเมียที่เดินที่เราดักปักทางไว้แล้วไก่ตัวเมียเดินเป็นฝูงอย่างนี้อ้อมอ้อมไก่ต่อมีโอกาสโดนได้ตัวสูงนะครับเล่นได้สักสี่นิ้ว สี่จุดห้า ก็พอไม่ต้องถึงห้านิ้วนะครับหรือใครเคยซื้อคลื่นห้านิ้วจากค่ายอื่นค่ายอะไรมาอยากไปทำเป็นคลื่นทางก็ลองดูได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมผมว่ามันไม่คมเท่ากับวงประมาณสี่นิ้วหรือ สี่จุดห้า รายละเอียดนะครับแล้วแต่เลยบางค่ายก็เป็นหลักทองแดงบางค่ายก็หลักกาวาไนท์นะครับทองแดงนะครับมันไม่ใช่เป็นทองแดงล้วนนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับมันคือทองแดงชุบเหล็กนะครับเหล็กข้างในทองแดงข้างนอกเป็นผิวทองแดงนะครับมันมีโอกาสมันมันขึ้นสนิมได้นะครับส่วนหลักกาวาไนท์ก็คือกาวาไนท์ชุบเหล็กข้างในมันก็ชุบกาวาไนท์ข้างนอกแต่ว่าถ้าเป็นงานสแตนเลสคือมันจะเป็นสแตนเลสแบบนี้นะครับเกรดสามศูนย์สี่ สามศูนย์แปดอะไรประมาณนั้นไปเลยตามราคานะครับคือยิ่งปักยิ่งเงานะครับผมใช้ได้หลายปีแน่นอนผีเสื้อนะครับถ้าผีเสื้อคนที่หาผีเสื้อที่จะเป็นคลื่นทางก็เล่นสักวงวง สี่จุดห้า พอนะครับสำหรับผีเสื้อก็เล่นได้ตั้งแต่สิบห้าหลักก็ได้นะครับสิบเจ็ดก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยแต่ว่าผมว่าคลื่นทางมันมันมันปักคมสู้บ่วงเดี่ยวไม่ได้นะครับบ่วงเดี่ยวเราสามารถปักสลับฟันปลาได้เลยความคมมันจะคมกว่าผีเสื้อนิดนึงนะครับส่วนตัวนะครับแต่ว่าคนอื่นจะคิดยังไงผมไม่รู้นะครับอันนี้คือมาแนะนำสำหรับคลื่นทางคร่าวๆให้ประมาณนี้ครับผม